ไงดูการใช้คันเร่งของเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นไงดูการนี่คือการกลับรถปึ๊บนี่ <laughs> ยืนรถมันขึ้นไปเองคันเร่งต้องพอดี อ่าเห็นไหม ง่ายๆ โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับภูมิทิ้งท้ายและก็ตำรวจตามสายสูบวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่าพี่สอนน้องเข้าป่าเอ้ยที่เห็นก็คือขอนไม้สองท่อนวันนี้เราจะมาเรียนให้ภูมิทิ้งท้ายและมอสซี่เรียนข้ามต้นมะพร้าวกันนะครับผมภูมิภูมิยกต้นมะพร้าวนี้ออกไปตรงนู้นนี่
เดี๋ยวพี่
อาจารย์ตั้มสายสูบเป็นคนสอนด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีในการขับรถวิบาก enduro wr หนึ่งห้าห้า อาร์ คันนี้ และต่อไปเราจะพาไปขึ้นเนินตรงนั้น สามสี่ ลูกนะครับผม ที่ดินที่นี้ก็พี่ซื้อไว้นะครับ ประมาณ สามพัน เอเคอร์ด้วยกัน มาดูมาฟังกันว่าอย่างไงตำรวจตั้ม
ขอนนะ
อ่าเจอขอนอย่างนี้เลยขี่มาด้วยความเร็วประมาณ
อ่าสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอเชี่ยวิบากขี่ได้สามร้อย <laughs> กูอยากคิดว่ามันจะเป็นยังไงวะเอออ่ะมา
เชนเกียร์ลง
อ่าเออฮะ
ยืน
ยืนด้วย
ยืน แล้วก็เอาเข่าทั้งสองข้างนี่หนีบรถไว้
หนีไปเพื่อ
หนีบไว้เพื่อที่จะไม่ให้กระเด็นลงจากรถครับ
อ่า ไม่ให้กระเด็นกระดอนเนาะ
ลงเกียร์ต่ำๆรอที่ขอนปั๊บ
ลงเกียร์ต่ำ
ค่อยๆไหลเข้า
ประมาณเกียร์ไหนรถมันมีหกเกียร์เกียร์ต่ำๆเกียร์ไหน
มันประมาณเกียร์สองก็ได้ครับเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งชัวร์ๆเลย
เกียร์สองเฮ้ยเกียร์สองด้วยเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเลยไหมดี ลากล้อเลยดิจากสามร้อยมา
เออจากสามร้อยลากมาก็
ลากล้อเลย launch control cruise control อะไร slipper โคมเปอร์คาร์ดคือมุ่นปุ้ยเลย
พังหมดเลยครับเปลี่ยนอีกเอาล้อหน้าเข้าไปใกล้ๆขอน
พังหมดเลย ไหลเข้ามา อ่า อ่าล้อ
เสร็จปั๊บก็
ปั๊บดีดคลัตช์ต้องดีดคลัตช์ด้วยอ่า
เพื่อที่จะให้ล้อ ดีนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้ล้อหน้ามันลอยนิดนึง
อ่า เออเพื่อ เพื่อให้ล้อหน้าลอยแล้วไงต่อ
พอล้อหน้าขึ้นไปปั๊บ
อืม
แล้วก็ทรงตัว
ทรงตัว
เออก็
อ่ะเดี๋ยว
สาธิตสาธิตเลย
อาจารย์ตั้มจะสาธิตเลยแล้วกันนี่ตายแล้วจะไปไหน
ตายตายตายแล้วจะไปไหน
ภูมิก็ดูไว้มอสดูไว้จะต้องทำ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
แต่งตัวแบบผมนี่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง
ไม่สมควรเพราะว่าอันนี้คือชุดสูบ
ชุดสูบครับ
ชุดสนับสูบเท่านั้น
ถ้าเราจะขับเราต้องมีการ์ดแบบนี้
เฮ้ยนี่คือการแต่งตัวที่ถูกต้องตาม
เราต้องมีการ์ด อ่า
หลักอัธยาศัยกรมการอนามัยโลกนะครับรองเท้านี่ยังไม่ได้ขี่เลยนะครับผมขี่ออกมาจากบ้านมาที่หลังโครงการก็ได้สภาพนี้เลยรองเท้าต้องเป็นอาซาเบตเท่านั้นนะครับผมนี่มีการ์ดเขาด้วยกางเกงที่ถูกต้องนี่กางเกงวิบากแต่ที่จริงเราสมควรจะต้องใส่อ่าด้านในนะครับผมเพื่อที่จะให้มันไม่เกี่ยวเวลาเข้าป่าไม่เกี่ยวกิ่งไม้กิ่งอะไรเนาะอย่างที่บอกก่อนที่จะมาทำการขี่แบบนี้ก็ให้ทุกคนทำประกันภัย ให้ตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีการหักทุกๆครั้งไป
เดี๋ยว
นะครับผม
ไม่หักพี่ ไม่หักไม่หัก
นี่นะครับผมมีการไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม นี่เป็นไงดูการใช้คันเร่งของเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นไงดูการนี่คือการกลับรถการกลับรถที่ถูกต้องควรแต่ทำแบบนี้
อันนี้เขาซ้อมเหรอครับพี่
ไม่คืออันนั้นเฉย entertain นี่วิธีการขึ้นยืนขึ้น ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้ก็เป็นการ entertain อีกเหมือนกันนะครับทุกคน
มันไม่ entertain เลย มันเลื่อน
เออ
เห็นไหมนี่
เลื่อนยังไงไม่ผ่านไม่ผ่านเอาใหม่เอาใหม่อาจารย์นี่คือเป็นการ entertain นะครับผมการสาธิตนะครับที่ตั้งใจให้ล้มเพื่อที่จะสาธิตในการยกรถเวลาเข้าป่าคนเดียวนะครับผมนี่หันหลังใส่รถนะครับผมแล้วก็งัดขึ้นมานะครับผม อ่านี่หาแรงนะครับผมมือหนึ่งจับแฮนด์ครับผมมือที่สองหาเหล็กให้มั่นนะครับผมระวังไว้ด้วยนะครับผมถ้าฝั่งนู้นเป็นท่อก็อาจจะโดนท่อดาดได้นะครับผมพอดีอยู่ฝั่งนี้ต้องยกกันสองคนนะครับ <laughs> ล้มสองทีต่อเนื่องเลย อาจารย์ใหญ่เราไม่มานะครับผมอาจารย์หมูเราท่อควันตอนนี้ไม่สะดวกมานะครับผมติดงานภารกิจอยู่ก็เลยมาไม่ได้ให้ตำรวจตั้มสายสูบ
ตายแล้วไปไหน
โชว์พาวเอาใหม่ไปสลัดดินทิ้งก่อน นี่ มาดูมาดูฝั่งนี้ครับผม นี่ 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 รู้สึกว่ากลัวๆกล้าๆแล้วครับ <laughs> ตอนนี้อาจารย์เรา นี่ไปได้ดีแล้วอันนี้แค่ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้คือเป็นการแบบผ่านแบบง่ายๆ แค่เอาแค่ทีเดียวเนี่ยนะ มันฟุกเด้ การเร่งเรียกคันเร่งเรียกคันเร่ง นี่ นี่เป็นไง ต้องเปิดสูงๆเพื่อให้ล้อหน้าขึ้น ล้อหน้าขึ้นแล้วล้อหลังมันจะตามไปมันก็จะพอนะมันก็ลงมา นี่มาดูไหม นี่ นี่ต้องเปิดคันเร่ง อย่าให้รถช้า ถ้ารถช้าเมื่อไหร่มันจะเสียศูนย์ นี่มาดูคราวนี้แบบออกตัวฟรีล้อแบบ entertain เป็นการ entertain นี่ <laughs> เป็นไง เนี่ยถ้าช้าแบบเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ากูได้อะไรจากอาจารย์วะ เออพอพอเลิก entertain นะเอาจริงๆละเอาเอาจริงๆละ นี่เป็นไง นี่นี่ เออไม่ต้องห่วง ดูการการเลี้ยวโค้งเปิดเปิดแรงๆเห็นไหม นี่เป็นไง เดี๋ยวดินก็หมดแล้วเดี๋ยวดินก็หายหมดแล้ว นี่
It was at this moment he knew he fucked up.
ทับขาปะเด็กน้อยขับยากเลย
มือ เอออันตรายฮะ
ตายไหมล่ะแบบนี้
ตายตายตายแล้วจะไปไหน
ตาย
คิดว่าภูมิกล้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ต้องลองมันต้องลองคนละหนึ่งครั้งแล้วกัน
โอเค
เออ
ภูมิมอสถ้าหากรถมันจะล้มปั๊บ
อ่า
ดีดตัวเลยถีบทิ้งเลย
ดีเออ
ทิ้งมาใส่นี่
ทิ้งไปใส่ไหนก็ได้ให้ไม่หัก
เออ
มา
จะก่อน
มาก่อนเลย
ภูมิก่อนก็ได้มา เป็นพี่ต้องโชว์เพื่อน้อง ยืนเน้นเน้นเน้นยืนแล้ว control แขน
เหวอเลย
มันมีอะไรจะบอกแม่ไหม
โอ้ผมเหวอเลย
เบอร์เลยใช่ไหม
ปากดู
ไม่เป็นไรนี่แหละเอ็นดูโร่ก็เป็นแบบนี้แหละภูมิมีอะไรจะบอกเมียไหม
ปัดผมให้หน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ยางอันนี้เอาเอาอะไรยังไม่ได้ขี่เลยมึงจะล้มละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันห่างเกินมันต้องตรงนี้ตรงนั้นมันห่าง
การใช้คันเร่งปุ๊บนี่เป็นไงเป็นไงการดิฟเป็นไง นี่ อะไรสลัดโคนออก
ไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่
เหมือนจะง่าย
เออ
แต่มันไม่ง่ายเลย
เอาละ มอสอยากลองละมอสอยากลองละจังหวะนี้
มอสมอส
หามอสอีกสักทีหนึ่งด้วย
ฮะพี่ผมไหม
เหมือนจะง่าย
เออพอเลยหาหมอไหม
กรุงเทพประกันภัยบายหมูท่อควันนะครับ
เออ
<laughs> ยังอารมณ์ดีอยู่ไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยถ้าเป็นพี่นี่โดดตรงนี้เลยฟันขึ้นไปเลยแบบเอาละมอส ว่าจะที่จะทางเลยมอส สาธุ <laughs> จังหวะนี้ เฮ้ยทรงคือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะจังหวะนี้แหละเฮ้ยใช่เลยจังหวะนี้ นั่นแหละนั่นแหละเออเพิ่มความใจก่อนเพิ่มความใจก่อนเป็นไงไปแล้วกลับบ้านแล้ว
กูจะกลับมาหรือกูจะกลับบ้านเลย
เออเปิดมาร้อยร้อยยี่
เอาหน้าพี่ตั้มเลยแคบๆ
เปิดขึ้น
เฮ้ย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 ถือว่าได้ถือว่าได้เฮ้ย ยอดสุดยอดแล้วถูกแล้วมอสเพียงแต่
มอสมึงเปิดเลย พอล้อหน้าขึ้นปั๊บมือเปิดไปเลย
เออเพียงแต่แบบ กล้ากว่านี้อีกนิดนึงแบบนี้แหละถูกต้องแล้วมอสแต่มาแรงกว่านี้หน่อยเปิดใส่เลยรถมันตีลังกาไปไหนช่างมัน ดินเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน
เออ
อ่า มาแล้วครับผม จังหวะนี้
เปิดเลย
จังหวะนี้ยังไง
เปิดเลยเปิด
ได้แล้วมอสเยี่ยมให้ได้เลย สุดยอดเลยไปพวกมึงไปให้ได้เออ
เหลือมึงแล้วภูมิ ใส่หมวก
ผ่านถือว่าผ่านแล้ว
อ้าว
มีอะไรบอกเมียไหม
ฝากแมวที่บ้าน
กี่ตัวนะ
มีสองตัว
มีสองตัวเอาน้ำเอาปลามันชอบกินยี่ห้ออะไร
เออชอบกินฟิลิก
เออเฮ้ยหมอสุดยอดเลยเนี่ย
อ่ะ มีหน้าเหรอที่มันชนะงวดที่แล้ว
มันดูคลิปตำรวจตั้มไงตำรวจตั้มทำตามทำตามอาจารย์ตั้มไงเออ เออ เออ
มอสเหมือนกับมันขับไม่เป็นนะแต่มันไปได้สวย
ใช่ใช่
เออวันนี้สวัสดีครับ
มึงสวัสดีเร็วเถอะ
มอสเอาหมวกให้ตำรวจตั้มเดี๋ยวไปขึ้นกองดินสอนการขึ้นกองดินแค่นี้เออ
ยืนเหมือนเดิม
ยืนอย่างเดียว
ทุกสเต็ปยืนอย่างเดียว
อุ้ยถ้าดินฝนไม่ตกนี่คือที่สุดเลยครับทุกคนเออวันนี้เพียงแต่ฝนมันเพิ่งตกลงมา นี่ดูดูดูการขึ้น นี่ ยืนขึ้น ปื๊ด แล้วก็ลงอ่า ปื๊ด แล้วก็ลง อ่าตำรวจตั้มไปนู่น นี่ดิฟโชว์ด้วยน้องๆเป็นไงโคตรเก่งอ่ะคนมันดูคนอะไรโคตรเก่งอ่ะดู เออ เป็นไงน้องๆ
โอ้เลื่อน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  มันเลื่อน
ยืนรถมันขึ้นไปเองคันเร่งต้องพอดี เออนะ ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆไอ้นั้นเสี่ยงกว่า นี่เห็นไหม เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อย โคตรเท่ครับน้องๆ อ่าเห็นไหม ตอนขึ้นน่ะ ตอนขึ้นยังไงภูมิ
ตอนขึ้นบิด
ตัวติดแขนไอตัวติดแฮนด์พอลงอ่ะยืดแขนออก
ตอนขึ้นตอนขึ้นท่าเรามันจะอยู่อย่างนี้
นึกออกไหมอ่าเนี่ยเออเออขึ้นจะเป็นอย่างนี้
นี่
ดูนี่นี่
ท่าเราอยู่อย่างนี้ตอนลงน่ะเราจะอยู่อย่างนี้
ใช่ นี่ ใช่นึกออกไหมเจอกองดินเจอกองดินทำไงเจอกองดินเลยปุ๊บ
ไปหน้า ยืน
ยืนขึ้นลงพอลงลง ขึ้น อ่าลำบากตอนล่างอีกแล้วกู
ดู
อืม
แต่งตัวกะว่าจะมาขับทางเรียบเป็นไงอะ
เออ ทางเรียบพักไว้ก่อน
นายกี่บอกกันก่อนว่าเอ้ยวันเนี้ยเอ็นดูโร่นะจะได้แบบใส่ชุดดีๆ
เออ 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 แต่ระวังหน่อยมันจะมือมันจะเปิดคันเร่งเห็นไหมหน้ามันก็จะเหินเห็นไหมเมื่อกี้มีลักษณะการหน้าเหินนิดนึง ค้างไปกองดิน
แต่ วี อาร์ มันดีเนาะ
เออ
ล้มแล้วไม่ดับ
ใช่
มอสมอสเราได้สองสามกองอ่ะเพื่อน
เฮ้ย ไปมอสสู้เขาเพื่อ
เอามันได้นะ
ชาวฉัดมงอย่าเก่งแต่ในเกมชีวิตจริงต้องเนื้อเอารถทิ้งซะแล้ว
ไม่งั้น
ใจไม่เอาแล้วมันยังทิ้งรถอีก ทีมงานฉัดมงดูไว้ใคร เอฟ ซี ฉัดมงจังหวะนี้ต้องกดไลค์ละคอมเมนต์มาเลยลูกพี่จะอยู่หรือรอดไม่ได้ดิฟเหมือนในเกมนะเว้ยนี่ของจริงใช่ไหมภูมิทิ้งท้าย
ของจริงครับน้อง
ของจริง เปิดแรงๆหน่อยคันเร่งมึงไม่ต้องกลัวมันหมดหรอกเปิดแม่งล้อหมุนแปดสิบแปดรอบอะ เออ มึงเล่นคันเร่งมึงต้องเล่นอย่างนี้ ภูมิอารมณ์ไหม
ไม่ล้มหรอก
ไม่ล้มใช่ไหมมั่นใจ
มาแล้วมาแล้ว
คันเร่งคันเร่งแบบนี้คันเร่งผิดต้องนิ่งกว่านี้คันเร่งต้องนิ่งกว่านี้รักษาคันเร่งฮืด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 กำคลัตช์ฮืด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 ก็ได้แล้วก็ปล่อยคลัตช์กำคลัตช์ปล่อยคลัตช์ก็ได้ช่วงไหนสมควรเร่งตรงไหนสมควรเบรก
นั่นแหละไปอีก
ดับ เยี่ยมต่อเลยต่อเลย ไปกองนู้นก็ได้เออ เออนั่นแหละเริ่มทำคลัตช์ไปละอีกรอบอีกรอบ นั่นแหละกำคลัตช์ปล่อยคลัตช์กำคลัตช์ปล่อยคลัตช์ นี่ไม่รู้จังหวะ อันนี้กำกำคลัตช์เยอะเกินเหรอ ให้กองดินนี้เป็นไรวะ
มันสูงครับพี่เล
ไม่ไม่ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ
เลย
เยี่ยมนั่นแหละเป็นแล้ว นั่นแหละไปเลยไปเลยนั่นแหละเยี่ยม ทำได้เยี่ยมทำได้เยี่ยม
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
มันไม่ยอมปล่อยคัด
เออ ไม่ยอมปล่อยคลัตช์กำคลัตช์ตลอดเลยลูกศิษย์ลูกศิษย์ดีไหม
เมื่อย ลูกศิษย์ผมโคตรโคตรเก่งครับเก่งเก่งกว่าอาจารย์อีก
เก่งเนาะ อย่าเล่นคลัตช์เยอะอย่าเล่นคลัตช์เยอะ อ่าเห็นไหมมันกำคลัตช์เยอะไปคลัตช์แบบตั้งแต่ขึ้นยังไม่ถึงกองดินเลยมันกำคลัตช์ไว้รอแล้วให้ฉัดมงทีมงานฉัดมงได้เห็น ดิฟดิฟล้อหลังอ่ะดิฟล้อหลัง ต้องจังหวะนี้ต้องเอาขาซ้ายเหยียบพื้นเออวิธีปัดเป็นวงกลมเอ็นลงอีกเอ็นลงเอ็นลงอีกเออเอ็นลดลงอีก เอ็นลดลง เนี่ย เอ็นลดลงอ่ะคือเหมือนจะทิ้งรถอ่ะตำรวจตั้มมาสอนน้องทำเป็นวงกลมซ้ายขวาหน่อยเวลากลับรถนี่ต้องทำเป็นในกรณีฉุกเฉินที่หลงป่าเข้าไปแล้วเจอบิ่งนาที่แบบว่าระยะแคบเท่ารถทำยังไงนี่ วิธีเอาเอาลงเอารถลงต่ำๆเห็นรถลงต่ำๆ ตามนี้เห็นไหม นะนี่เป็นวงกลมหน่อยเห็นไหม นี่นี่เป็นไง นี่ อ่าเนี่ยโอเคยังสุดยอดอ่ะสุดนะครับน้องๆเดี๋ยวครั้งนี้โอกลมขวาที่จะได้สูบแล้วก็จะมีพลัง <laughs> อ่าทีนี้ขวากลมขวากลมขวากลมขวาทำไง <laughs> เออแถวนี้แหละเออแถวนั้นก็ได้อ่ะตรงไหนที่ว่าดินไม่ลื่นก็ได้อ่ะตรงนั้นก็ได้อ่ารถต้องตะแคงกว่านี้อีบ้ามึงไม่ใช่ตะแคงไอตัวเอออย่างนั้นแหละ เอาแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ผิดไอ้บ้า
หนึ่ง
หันขึ้น
หนึ่ง
ซ้ำพร้อมกันเออ เยี่ยมทำได้แจ๋วอ่ามาดูเนี่ยภูมิตัวเตี้ยๆกว่าทำให้ดู มาดูสตาร์ทเลยภูมิ อืม เกียร์หนึ่งเบิ้ลแรงๆเบิ้ลแรงๆอ่า เอลดลง
รถมันหนักโพด
ดับเบิลยู อาร์ นี่เบาที่สุดในตระกูล
ในตระกูลรถแล้ว
เอ่อในตระกูล enduro แล้วนะ ถ้าบิ๊กไบค์ทำแบบนี้นี่ไม่ได้เลยดูตำรวจตั้มทำให้ดูใหม่ทำไงขาเราจะแข็งแรงครับคุณตำรวจตั้ม
เราต้องใช้บ่อยๆครับเราต้องวิ่งพี่ตื่นเช้าขึ้นมาวิ่งวันละหมื่นกิโล
อืม
ก่อนไปทำงาน
<laughs> นี่เป็นไงต้องทำแบบนี้ อ่าดูตำรวจตั้มทำให้น้องดูบอกไปด้วยสอนไปด้วยพูดไปด้วยทำไปด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอา
นี่
เอาเอาตรงขาในเนี่ย
นี่เห็นไหมขาไหน
ดัน เอาตรงขาในดันรถไว้
อ่า เออเห็นไหม นี่ อะไร มึงเอารถขึ้นมึงยาวขึ้นไม่ได้เอาหนึ่งสองอัพ เอออ่ะเอลงไปเอาขาในยังไงนะเขาบอก
ขาในดันรถขาในดันรถแล้วก็ปล่อยคันเร่งออกไปเปิดเลย
เออ เอาเอ็นกันนี้
เหมือนคนไม่มีแรง
เอออาจารย์ว่าไงอาจารย์
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน เออ นี่นะ
ไม่ไม่ต้องไปกำคลัตช์ปล่อยมือเลยปล่อย
เออ
แล้วก็เลี้ยงแค่คันเร่ง
มันจะไม่มีเหนื่อยเลยจะไม่หนักเลยรถ รถจะไม่หนักเลย
ไปเลยปล่อย
เออนั่นแหละบิดเลย
บิดเลย
เนี่ย บิดเลย
ไม่ถึงทำกับฉันได้
ถ้าหากว่ารถหนักเอาลงไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ปล่อยไว้ก่อนข้างหน้าปื๊ด
อืม
พอมันตะแคงลงได้ปั๊บค่อยขาลง
นี่มาดูนะดูนะ อันนี้ทริคคือไม่มีเปิดสอนที่ไหนเลยนะคอร์สนี่คือต้องเรียนโดยตรงกับอาจารย์ตั้มสายสูบเลย
ถ้ารถหนัก
นี่ นี่ ชนกูไม่นี่ชนกูไม่นี่
เดี๋ยว สมมติว่ารถมันหนักเนาะ ขับไป ลงได้ปั๊บ อ่า
นี่ฮะ นี่เป็นไง เนี่ย เป็นไงครับน้องๆเป็นไง ไม่มึงปิดปิดคลิปไม่ได้นะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน ปล่อยคลัตช์ไปเลยพอปล่อยคลัตช์ได้แล้วเอามือจับแฮนด์ดึงแฮนด์ไว้ แล้วเราก็เบิ้ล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 แล้วเราก็เอาขาตัวเนี่ยยัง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 
มันไปทำอะไรมาวะ ไปทำใจมาเหรอ
โอเคหมุนเลยหมุนเลยหมุน
เออเยี่ยมทำได้เยี่ยมเออ เออ เออ ไปเรื่อยๆ
เกียร์สองบักงัวเอ้ย
เออ เอาเกียร์หนึ่งเอาเกียร์หนึ่งพอ
เกียร์หนึ่งมันจะง่ายเอาเหรอ นี่ทำไมรอบมัน
ทำไมมันดูหน่วงๆเนาะ
อืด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 ให้ล้อมันไหลให้ล้อหลังมันสไลด์ สงสัยผม เออได้ละได้ละสวยสวยสวยเออได้แล้ว
ก็เท่
ว่ามันไม่มีแรงถีบไป
มอสสอนที่ทำไงมอสทำไง
พอบิด บิดให้ล้อมันเริ่มหมุนนะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์เลยแล้วก็เบิ้ลไปเรื่อยๆ
นั่นเห็นไหมยกรถขึ้นเอามาอีกรอบนึงไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้าน
หนึ่งสองสาม
เกี่ยวกันไหมว่าคนตัวเล็กขาเตี้ย
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ
โอ้ถ้างั้นไอ้ลูกพี่จานก็คงขับไม่ได้แหละ
อืม
ลูกพี่จานอย่างเฟี้ยว
อืม
ไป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 เลยไปเลย
เออ ปล่อยจริงๆด้วย
ปล่อยมือจากกันไม่ใช่ปล่อยแฮะ ไม่ต้องไปกำมันไว้ พอจับจังหวะได้ยัง
มอสทำให้พี่ดูใหม่ดิ
อะไรนะ มึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
ฮะมอสสู้ๆเพื่อฉัดมงทีมฉัดมง เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูเขาทำภูมิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไหลอย่างเงี้ยให้
อ่า
ถีบขาเข้า
เออ
ยันขาซ้ายเห็นมันอยู่ไกลรถนะ
เนี่ยเออ เออเอาลุงลุงมาทำให้มันเด็กน้อยดูหน่อยลุงขับรถไม่เป็นนะลุง
คนสอนนะครับรู้โรคอะ
คนสอนขับให้ดูสิบรอบแล้วนี่ลุงมาทำให้เด็กน้อยมันดูหน่อย
อุ้ยอุ้ย
มึงแกล้งกู
ไปเลย
เยี่ยมทำได้เยี่ยมนั่นแหละ เออ สวยสวยนั่นแหละ เออ สุดยอดทีมฉัดมงภูมิใจในตัวมึงมากมัด
เหมือนกับมันขับไม่เป็นแต่มันขับเป็นนะแต่มันลีลาเฉย
เออเออ เออมอสมันอยากทำแบบนานๆไงให้ให้คลิปมันยาวๆให้น้องๆเขาดู entertain มาภูมิทิ้งท้ายอย่าไปรอ รัดสายดีๆหน่อยเดี๋ยวตายนอกหมวกไม่เอา เออ
โอเคครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
มอสบอกกูอยากกลับบ้านแล้ว
กูอยากกลับบ้านเลยพี่มึงรีบทำให้ได้นะพี่
ปิดคลิป
ปิดปิดมึงอะปิด
สำหรับวันนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึงกี่ล้านวิวดีพี่เลแสนสองแสนวิว
แล้วแต่มึงพูดแล้วแต่มึงจะพูดเลยก็ให้มึงพูดเลยเออเออ
อ๋อสักสองแสนวิวก็จะมาล้มให้ดูใหม่นะครับน้องๆ
เออ
โอเคฝากติดตามกดไลค์กดแชร์น้องมอสน้องภูมิด้วยนะครับ
เออ เออมอส
โปรดติดตามโปรดติดตามช่องมิเลด้วยครับผม
มีอะไรจะพูดให้ชาวนะชัดมง
สัตว์ผม เต็มที่แล้ววันนี้ผมครับ
นะ สุดยอดนี่ เป็นไงเนี่ยทีมงานเลซ่าเขาอย่างนี้ไงภูมิทีมงานหยกซ่ายังไงนี่
มันเป็นคอนเทนต์
สำหรับผมไม่มีอะไรมากครับสอนให้น้องหมดแล้ว
อืม สอนเท่าที่จะสอนได้เนาะเพราะว่าเราก็ความรู้ไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็สอนตามที่เราได้ใช้มาอ่าใช้มา
สอนเท่าที่จะสอนได้ครับ ใช่ ผมก็ ไปเข้าป่ามาใช่
อืม
ก็ฝากกดติดตาม
อ่า
กดไลค์
เออ
แล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ
อ่า
กระดิ่งด้านล่างน่าจะเห็นอยู่
นี่แหละครับผมก็คือวิบากนี่คือล้มแล้วหัวเราะได้ครับผมแต่บิ๊กไบค์ล้มแล้วหัวเราะไม่ได้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยใครที่กำลังอยากจะลองเล่นวิบากก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเล่นยังไงต้องมีอะไรยังไงก็อย่างที่บอกเราพูดมาหลายๆคลิปแล้วนะครับผม
นี่ ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ผม Layzaracing ผมเลือก ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์
ผมเลือก wr หนึ่งห้าห้า อาร์
แบบนี้ละเก่งไอ้พวกเวน เออบ่ล้ม มันพันแล้วนะ เดี๋ยวต้องพามันเข้าป่า